รู้ทันเรื่องดวงกับจะรุ่งจะร่วง ดวงใครดวงมัน ผู้ที่เกิดปีขาล ปี 2567 การงานเป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง พัฒนาแล้วการงานจะดียิ่งขึ้น ยิ่งใหญ่ทำธุรกิจเห็นผลกำไร คนทำงานมีเกณฑ์การโยกย้าย จะได้ไปในที่ใหม่ที่ต้องการ คนแวดล้อมถูกใจ เป็นตำแหน่งใหม่ที่รอคอย ใส่เลขฝัน บ้านเลขที่ที่คิดอยากได้บ้านมานาน ช่วงนี้มีได้ผ่านฉลุย การเงินพร้อมที่จะดูแลครอบครัว จากที่อดออมมานาน ก็สามารถมีบ้านทำสิ่งต่างๆได้คล่องมือขึ้น ที่เล็งไว้อยากแต่งงานมานาน สร้าง จะได้คู่ที่มีรสนิยมที่ตรงกัน จริงจังถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัว เราเจอเองเลือกเองตรงตามสเปค สุขภาพแข็งแรงไม่ อยู่มหาเฮงเลย แก้เคล็ดปล่อยปลา12 ตัว สักการะขอพรราหู ถวาย เข็มสำหรับคนที่เกิดปีขาลในปี 2500 ที่มหาเฮงเลยก็ว่าได้ พิมพ์คำว่าสาธุเพื่อเปิดดวงชะตา และกดแชร์ให้กับคนที่เกิดปีเดียวกันได้เห็น เพื่อเป็นการส่งต่อสิ่งดีๆ สำหรับคนที่เกิดปีขาลปีนี้ ขอให้เป็นปีที่ดี